แล้วครูก็แบบมาหยุดหน้าเราเราก็เลยเลอใส่ <laughs> เลอจนแบบผมครูปิวอะ เดี๋ยวน้ำตาไหลคือที่สุดในชีวิตแล้ว สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันมาอีกแล้วนะคะ ในรายการมันดีอ่ะซิสในช่อง YAHsis ค่ะ วันนี้นะคะเห็นใส่ชุดนักศึกษาลุคแบบนี้แน่นอนค่ะว่าจะมาแต่งหน้าลุครุ่นพี่สาวดาวมหาลัยที่จะมาฉกหัวใจหนุ่มรุ่นน้องนั่นเองค่ะ ก็คือเนื่องจากว่ามายนะคะจะมีผลงานซีรีส์ก็คือคู่ไฟไฟผีนั่นเองค่ะ ก็เลยจะมาแต่งหน้าเป็นรุ่นพี่น้ำหวานในเรื่องนะคะ ก็จะมีความสวยสง่าเป็นดาวมหาลัย จะเป็นยังไงใช้เครื่องสำอางอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ อย่างแรกนะคะไปมหาลัยก็ต้องใสๆเนาะลุควันนี้ก็จะเริ่มจากเอ่อกันแดดค่ะที่ขาดไม่ได้นะคะ จริงๆไปมหาลัยก็คือจะแต่งใสๆเบาๆเลยเนาะโชว์ความหน้าใสของรุ่นพี่ที่แบบเป็นดาวมหาลัยที่รุ่นน้องจะต้องแบบตกหลุมรักนะคะ ต่อไปจะลงเป็นคอนซีลเลอร์ค่ะ Hourglass ตัวนี้นะคะ เพื่อกลบใต้ตาดำ ก็จะใช้นิ้ว tap ๆไปนะคะ เราเป็นคนที่เบ้าตาดำมากนะคะ เนื่องจากพักผ่อนน้อย ไม่ค่อยนอน การนอนเป็นเรื่องของเด็ก มาค่ะ ลงคอนซีลเลอร์เสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็จะลงแป้งฝุ่นเลยนะคะ วันนี้จะใช้ชาแนลตัวนี้ ลงไปค่ะ ให้ทั่วหน้านะคะ ต่อไปเขียนคิ้วค่ะ วันนี้จะใช้ดินสอเขียนคิ้วของ Bobbi Brown นะคะ เป็นตัวนี้ เริ่มจากด้านนี้ที่เป็นแปรงปัดคิ้วก่อนนะคะ คือจริงๆคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่แบบเราจะได้แก้ตัวในชีวิตช่วงมหาลัยด้วยนะ เพราะช่วงมหาลัยก็คือเป็นช่วงที่แต่งหน้าพีคหลายช่วงเหมือนกัน เริ่มจากที่แต่งไม่เป็นก่อนก็คือไปไปมอหน้าสด แล้วหลังจากนั้นก็เป็น step เขียนคิ้ว แต่เขียนด้วยดินสอเขียนคิ้วสีดำและเขียนเป็นปริงอะทุกคน เออ อันนั้นก็คือจุดบอดในชีวิต แล้วหน้าอย่างอื่นก็ไม่แต่งนะ แก้มไม่ปัด ปัดไม่เป็น ย้อนกลับไปดูก็คือโบ้งนะ และอีก step หนึ่งก็คือหลังจากประกวดแล้วก็เออได้ตำแหน่งตำแหน่งมันต้องหัดแต่งหน้าเนาะ แล้วก็คือความพีคคือช่วงนั้นมันจะมีขนตาอยู่หนึ่งเบอร์ของชูเอมุระที่แบบคู่ละพันสองแล้วสะพรึง แต่มันใช้ในการติดประกวดไงทุกคนบนเวทีอ่ะ ฉันติดเบอร์นั้นไปเรียนจ้ะ ฉันไปเรียนสายเพราะฉันนั่งบล็อกตาอยู่สองชั่วโมง ต่อไปนะคะปัดคิ้วใช้เคสค่ะ ราคาน่ารักกรุบกรุบปัดเบาๆใสๆนะคะ เพราะว่ายิ่งโตยิ่งต้องแต่งหน้าเบาๆ จะได้ดูเด็ก อย่าประโคมค่ะมันผิดบอกตัวเองในอดีต
ตอนมหาลัย popular ไหม
เป็นคนไม่ค่อยป๊อปอะแต่เป็นดาวมหาลัยนะ
แต่เป็นดาวมหาลัยนะ
เฮ้ย
สวย
จริงสวย <laughs> ขึ้นรูปอีกก็คือยังคิ้วโก่งอยู่ <laughs> แต่มันเป็นเทรนตอนนั้นทุกคน ช่วงนั้นคิ้วต้องแบบโก่งดั่งคันศร ตอนนั้นก็คือสวย อายแชโดว์นะคะ สีตาวันนี้จะใช้ ทรี ซี อี ค่ะ ซึ่งเป็นน้องมิกกี้เมาส์ก็เป็น palette limited นะคะ ที่เออมีความน่ารักกรุบกริบเป็นสี Over and Out นะคะ ก็จะเป็นโทนประมาณนี้ เรารู้สึกว่าเป็นโทนที่ดูธรรมชาติแล้วก็ดูสดใส เปลือกตาเราก็จะทาแบบสองสีนี้ให้ทั่วก่อน แต่งเบาๆค่ะ อ่ะ วกกลับมาเรื่องดาวคณะก็คือโดนเลือกให้ไปประกวด แต่ตอนนั้นนะก็จะมีคนเด่นๆอีกหนึ่งคน คือเขาดูเป็นสาวกว่าเราใช่ไหมคะ ก็เริ่มแต่งหน้าเป็นอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นก็คือก็ต้องยอมรับว่าเขาก็ดูสวยกว่าเรา แต่ฉันก็ได้มา
เธอใช้อะไรมนต์หรือคาถา
เล่นของ <laughs> แล้วก็อ่ะสองสีเดิมนะคะ กับขอบตาล่าง ฉันก็เลยได้เป็นดาวคณะ แล้วก็ไปประกวดดาวมหาลัย ต่อไปเป็นสีนี้นะคะ ทาให้ทั่วเปลือกตาเหมือนเดิม
ทำไมสมัยเรียนมหาลัยถึงไม่มีคนจีบตอนนั้นเธอไม่สวยพอขนาดนั้นเลยเหรอ
เรารู้สึกว่าเรายังไม่ค่อยสวยอะเออ
อ่า
แล้วก็ชีวิตมหาลัยอาจจะแบบไม่ค่อยได้พบเจอผู้คนน่ะ จริงๆ ถ้าไม่ได้แบบในคลาสอะ แล้วความเป็นดาวมหาลัยไงแก แบบดู ดูเป็นดาวอะ
แล้วถ้าเธอไม่ดึงดูดผู้ชายแล้วเธอดึงดูดอะไรล่ะ
ตีน ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปขอคัดเบ้าตาด้วยสีเข้มขึ้นนะคะ ฝั่งนี้ผสมกัน แล้วก็สีที่คัดเบ้าตานะคะ กับขอบตาล่างตรงนี้ อ๋อ เออ วกกลับมาขายของก่อน ในเรื่องเนี่ย พูดถึงพูดถึงก่อน รับบทเป็นรุ่นพี่ชื่อน้ำหวาน ก็จะเป็นแบบสาวสวยดูแบบเป็นที่รักของทุกคนน่ะ เป็นคนดีอ่ะ ก็เลยแบบทำให้รุ่นน้องก็คือตัวพระเอกนะคะ ตกหลุมรัก หัวปักหัวปั๊ม โอเค เราขอเติมสีส้มตรงนี้นะคะ ที่กลางเปลือกตา โอเค ต่อไปมาดัดขนตานะคะ แล้วก็ปัดขนตากันค่ะ มาสคาร่านะคะ ใช้ Maybelline ตัวนี้สีน้ำตาลค่ะ ถูกและดีมีอยู่จริงค่ะทุกคน การปัดสีน้ำตาลสำหรับเรารู้สึกว่ามันจะดูธรรมชาติและตาก็จะดูหวานขึ้น คิดทุก step เห็นไหม
เล่าวีรกรรมสมัยมหาลัยให้ฟังหน่อยดิ
เป็นเด็กเรียบร้อยนะ เป็นเด็กกิจกรรม แต่จะเฟี้ยวหน่อยก็ช่วงแบบก่อนเข้ามหาลัยอะไรเงี้ย เขาเปลี่ยนอาจารย์ที่ปรึกษาแล้วแบบค่อยไม่ค่อยอยากได้คนนี้ แก๊งเราแบบเกือบทั้งห้องอ่ะ ก็จะแบบรวมตัวกันแกล้ง ร้ายที่สุดคือเราอ่ะนั่งเรียนหน้าห้องแล้วครูก็สอนสอนสอนครูคนนี้แล้วเราก็แบบปวดเลออ่ะ แล้วครูก็แบบมาหยุดหน้าเรา เราก็เลยเลอใส่ <laughs> เลอจนแบบผมครูปิวอะ ครูร้องไห้อ่ะ เพราะว่าครู บอกว่าสกปรก โอ๊ยเดี๋ยวน้ำตาไหล อันนี้พีคจริงคือ <laughs> จริงๆแล้วทั้งห้องก็คือทุกวันนี้เจอเพื่อนแบบเก่าสมัยนั้นเขาก็จะพูดถึงเรื่องนี้ว่าแบบเลอจนผมปลิวอะขอโทษด้วยค่ะคุณปุ้ย แต่ตอนนั้นขอโทษไปแล้วคือก็รักกันดีแล้วอะไรอย่างนี้ ตอนนั้นก็ไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะครูไม่คิดว่าแบบมันจะดังแล้วก็มันจะแบบแรงลมมันจะเยอะ เอออันนั้นโทษนะสุดแล้ว คือไม่อยากปัดให้มันเป็นก้อนไงให้มันดูธรรมชาติว่าแบบเอ้ยขนตาจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ จริงๆเนี่ยปัดเสร็จแล้วก็ต้องเกลี่ยนิดนึงถ้ามันเป็นก้อนนะคะทุกคนเฮ้ยถ้าตอนนั้นแต่งแบบนี้นะคนคงไม่กลัวกู <laughs> ตอนนั้นผู้ชายคงกลัวเพราะแบบโหขนตาหนามาก ต่อไปปัดแก้มนะคะ ทรี ซี อี ค่ะนี่เป็นสีน่ารักสดใส จะปัดแค่ช่วงแบบบริเวณหน้าแก้มตรงนี้นะคะ ให้แบบกลมๆมันจะได้ดูแบบเออดูเด็ก หลอกอายุไปอีก ปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง แต่ยิ่งโตหน้าก็จะยิ่งเด็กเนาะหรือหน้าเราแก่ตั้งแต่เด็ก เออ ต่อไปขอแบบปัดหน้านิดหน่อยนะคะ แต่ขออนุญาตใช้ Hourglass ตัวนี้นะคะ เบาๆ เพราะเป็นรุ่นพี่ก็ต้องแบบเก็บเหนียงเก็บใดๆเนาะยิ่งช่วงเหนียงก็คือฟาดไปเลย คือถ้าให้พูดถึงซีรีส์เนี่ยก็อ่ะเมาส์หน่อย คือตอนแรกพี่ตั้มใช่ไหมพี่ตั้มติดต่อเราเนาะ พี่ตั้มติดต่อว่าแบบให้มายมารับบทนี้ก็คือชิลแค่สวยๆใสๆบทไม่มีอะไรเลย ก็แบบเออเราก็มีความสบายใจเนาะว่าบทชิลๆอ่ะงานสบาย ก็ถ่ายไปสักพักหลังๆแม่งเริ่มไม่ชิลอ่ะ บทใสๆที่เขาติดต่อมาไม่มีอยู่จริง <laughs> คือที่สุดในชีวิตแล้วแบบจะร้องไห้ แต่รักแต่รักแต่ก็สนุกดีไปอีกแบบหนึ่งเนาะไม่เคยทำอยากให้ดูแล้วก็มันเป็นเรื่องราวที่แบบมีความปีศาจความอะไรเข้ามา น่าดูแต่เราจะทาด้วยเอ่อเป็นลิปคาแรงเป็นบาล์มตัวนี้ก่อนนะคะเพื่อปากชุ่มชื้นไม่อยากใช้กลอสเพราะมันมีความแบบเหนียวเหนอะกว่าอันนี้ใช้บาล์มไปมันก็จะแบบบำรุงริมฝีปากด้วย อ่าทาลิปนะคะก็ตัวนี้ Carnival Kiss นะคะเป็นสีแบบดูจูบูจีบี แล้วเรารู้สึกว่าตัวลิปตัวนี้เนี่ยพอใช้อย่างเงี้ยมันทาง่ายขึ้นแล้วก็ดูดูละเลื่อมากกว่าค่ะก็ใช้นิ้วนะคะแล้วก็แทบแทบไป ค่อยๆแตะนะเพราะสีเขาก็ค่อนข้างแบบชัดเราอยากได้ความแบบเฮ้ยดูใสๆใสๆเหมือนตอนพี่ตั้มติดต่อมาให้รับบทน้ำหวานนะคะ <laughs> รักนะ จะร้องไห้อ่ะ โหดจริง เรื่องราวมันก็ comedy ดีนะ ด้วยแบบมี part ของฝั่งที่เป็นแก๊งปราบผีอะค่ะ
จำคำพี่ไว้นะน้อง ถึงวันเนี้ย เราจะหาผีไม่เจอ แต่เราต้องไม่ย่อท้อ เพราะท้อเนี่ยมันมีไว้ให้ลิงถือ
ซึ่งแก๊งนั้นเขาก็เล่นแบบ comedy ได้สุดมาก ตลกมาก จูเนียร์กับหลังนะคะ คือจริงๆน้ำหวานก็เป็นคนน่าสงสารนะ ต้องเจอกับอะไรมากมาย ไปหลงรักคนที่ไม่ควรจะรัก <sighs> โอเค เสร็จแล้วทุกคนเรียบร้อย แค่นี้มหาลัยไม่ต้องแต่งเยอะ เป็นเด็ก
ใสๆ
ใส่ใส่ใส่ปะใส่หัวไป อะไรอย่างเงี้ยได้ไหมทุกมหาลัยที่อยากกลับไปแก้ตัว
ใส่ เอ้ยเธอก็เนี่ยสิบแปดสิบเก้าอยู่นะ
<laughs> บ้าว่าไป
ปีหนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่ง
การเป็นน้ำหวานก็คือไม่ได้อ้อยรุ่นหนุ่มรุ่นน้อง แต่ว่าเป็นความสวยน่ารักที่โดดเด่นจนสะดุดตารุ่นน้องนั่นเองค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามซีรีส์คู่ไฟไฟผีด้วยนะคะ ติดตามได้ทาง True Asian Series แล้วก็ชมออนไลน์ได้ทาง True ไอ ดี Plus และ Netflix ค่ะ ยังไงก็ฝากบทน้ำหวานไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ